ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาดักกุ้งนะครับ เอามุ้งดักกุ้งนะครับ มาดักกุ้งนะครับ เอาหัวอาหารปลาดุกนะครับ เป็นเหยื่อนะครับ หัวอาหารปลาดุกนี่ก็สิมัดไว้ตรงกลางมุ้งนะครับ ไปเบิ่งกันครับ ครับ ตอนนี้ก็วางมุ้งดักปลาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาดูกันครับว่าสิได้ปลาบ่
ยืนถ่ายตรงนี้ก็เดินลงมาเลยก็ได้ เฮ้ย มันหายไปไหน ไม่รู้อยู่ เดินลงมา ค่อยๆ ลง อ้าว ถ่ายเลยทีนี้
ถ่ายแล้ว
มาปู อุ้ย อุ้ย ได้ปลาเค็มด้วย โอ้ ถ่ายนี่ โอ้ ได้หอยด้วย ได้ปลาบู่ ปลาบู่สองตัว
หอย
หอย ปลานิลเล็กตัวหนึ่ง ปลาซิวกุ้งก็มี โอเค เอาปลามันตายแล้ว โอ้ย ไม่ตายเว้ย มันเป็นๆ อยู่ ไป ครับ พี่น้องดูครับ ได้กุ้งน้อยหนึ่ง อาหารหายหมดเลย มันออกไปด้วย อ่ะ ปลามันออกไปด้วย โอเค เดี๋ยววันหลังไปใส่ใหม่ ครับ ดักกุ้ง แต่ได้ปลานำครับ ปลากับปูกับหอย หอยสอง ได้หอยสองตัวครับ หอยโข่ง ปลาบู่อีกสองตัวเป็นๆ อยู่ ปลานิลน้อยตัวหนึ่ง ปูตัวหนึ่งกับกุ้ง กุ้งปลาซิวนิดหน่อยครับ พ่อเอาไปเฮ็ดแจ่วอยู่
<laughs> ปลาออก อันนี้เพิ่งใส่ครั้งแรก ยังบ่ฮู้ว่าเอาออกไหนครับ นี่ เห็นซิปแล้วออกนี่ แต่เขาบ่ทันปาดให้นะครับ เปิดซิปออกมา มันต้องใช้คัตเตอร์ปาด คัตเตอร์ปาดออก คัตเตอร์ปาดออกครับ นี่ครับออกแล้วก็เท ออกครับไป นะครับ ปลาบู หอย กุ้ง น้อยหนึ่ง ออกหมดเลยนะครับ โอ้เหลือกุ้งตัวหนึ่ง โอ้เหลือปู ปูพี่น้อง นั่นละกุ้งพ่อได้เฮ็ดเจียว หน่อยครับเดี๋ยวมื้อรุ่นเฮ็ดใหม่ ดักใหม่
ครับอาหารมื้อนี้มื้อแลงอาหารแลงนะครับเนาะ ก็จะมีต้มปลา ลาบกุ้ง ซุปมะเขือเอ้ยซุปหน่อไม้ครับ แซ่บๆเหมือนกันเอา กินเลย กินไหมครับ
พ่อก้าวลงช้อนมา